สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีนะครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านนะครับผม โอ้ยห่างหายจากพี่บุญมีไปนานนะครับผม ก็วันนี้ก็เรียกว่ามือสั่นวันดีนะครับผมมาเปิดไลฟ์นะครับผมให้กับพ่อพ่อแม่แม่ ได้เข้ามาพูดคุยกันนะครับผม เชนสวัสดีครับ สวัสดีแม่หน่อยนะครับผม สวัสดีครับผม ครับผมว่าไงครับแม่หน่อยคิดถึงผมละชี แม่หน่อยแม่หน่อยคิดถึงผมใช่ไหมเนี่ย อ่านะครับผมก็ ลูกชายคนนี้ห่างหายไปนานนะครับผม ไม่คิดถึงข้าเหรอ ไม่คิดถึงกันเหรอ <laughs> คิดถึงนะครับผมคิดถึงพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับผมเปิดไลฟ์ นะครับผมเพื่อที่จะพูดคุยกับพ่อพ่อแม่แม่นะครับผม คิดถึงพี่บุญมีต่างหากนะครับผม <laughs> นะครับผมพี่บุญมีก็คิดถึงนะครับผม <coughs> แหมไม่มีใครคิดถึงผมเลยนะ ไม่มีใครคิดถึงผมเลยนะใจร้ายมากเลยนะ ก็ วันนี้ก็พี่บุญมีก็ไม่ได้ออกไปทำงานเหมือนเดิมนะฮะ อ่าวันนี้พี่บุญมีก็ไม่ได้ออกมาทำงานเหมือนเดิมนะครับผม อ่า สาวโทรมารับน้อยสาวที่ไหนนะครับผม ทีมงานนะครับผมทีมงานโทรมาถามว่าจะไปตัดหญ้าตอนไหนนะครับผม ธรรมดาแหละครับผม คนขยัน เนาะไม่หน่อยเนาะ ใช่ไหมไม่เหมือนวาสนาหรอก นี่ สวัสดีนะครับผมสวัสดีวาสนานะครับผมสวัสดี อ่าน้องแป้งนะครับผมอะไรนะ น้องแป้งอะไรนะนะครับผมโอ้ยทีมงานโทรมาว่าพรุ่งนี้จะไปตัดหญ้าไหมอ่าแต่ก็ไม่ได้ไปนะครับผมเพราะว่าหญ้าพี่บุญมียังมีเยอะอยู่ แต่ไม่ได้ไปนะครับผมเพราะหญ้าหญ้าพี่บุญมียังมีเยอะแยะไปหมดอยู่ น้องแป้งนะครับผมจากแม่หน่อยนะครับผม ก็ เรียกว่าวันนั้นก็ อ่าได้ ยังไงน้องแม่ก็คือได้เปิดไลฟ์อยู่นะครับผมก็มีคุณพ่อนะครับผม ท่านได้เข้ามาเยี่ยมแวะเวียนเยี่ยมหาพี่บุญมีนะครับผมท่านก็เลยป้อนผลไม้ให้กับพี่บุญมีไป นะครับผมปิดร้านให้กับอ่าช่องดอกคูณนะครับผมช่องพี่น้องดอกคูณพังดอกคูณแม่แพรนะครับผมปิดร้านให้เลยนะครับผมก็ได้ป้อนให้กับพี่บุญมีวันนี้นะครับผมก็เลยเปิด มาก็บอก อ่าเรื่องที่ วันนั้นนะครับผมที่ผมบอกว่าทางของพ่อควานของ แม่แพรนะครับผมได้ไปอุปสมบทนะครับผมก็ ท่านได้ก็ตอนนี้ท่านก็เป็นอุปสมบทเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ท่านนัดไว้อีกทีหนึ่งก็เป็นวันที่ห้าเมษายนนะครับผมหรือว่าเดือนหน้านะครับผมท่านก็จะสึกมาดูแลแม่แพรต่อนะฮะ อาจ๋าฝากวาสนาด้วยนะนะครับผมมารับฝากแล้วชี้งอนงอนงอนวาสนาแล้ว อาจ๋าจ๋า เออกลัวมากเลยนะครับผมกลัวเปิดมาแล้วก็ อ่าไม่มีใครเข้ามาคุยด้วยเหงา เจอพระด้วยวันนี้ไปบวชพระอีกองค์บวช วันวัดเดียวกันนะครับผม ธรรมดาชิชะ ไม่ต้องมาคุยกันเลยเจ๊จ๋าเจ๊บอกวันนี้ วันนี้เจ๊แบบเบี่ยงเต็มที่นะนะครับผมวันนี้เพราะว่ามี อ่าเครื่องบินนะครับผมขบวนเสด็จของพระเทพนะครับผมท่านได้เสด็จมาที่เรือนจำหนองปลาไหลนะครับผมเมื่อเช้าหกลำนะครับผมพี่บุญมีก็เลยไม่ได้ออกไปทำงานเลยวันนี้ <laughs> เพราะว่ากลัวพี่บุญมีเขาจะวิ่งนะครับผมเพราะว่าเขาบินต่ำมากนะครับผม ทำไมจะไม่ ทำไมจะไม่เข้าวันก่อนยังเรียกพี่ วันนี้เมียน้องแป้ง คิดถึงอายแล้ว วันก่อนยังเรียกพี่วันนี้ อ่าเรียกแม่ได้ไงน้องแป้ง <laughs> แม่หน่อยหนูหนูลืม อ่ามาทำอะไรนะครับผมท่านอ่า อ่าท่านเสด็จมาชม อ่าเรือนจำหนองปลาไหลเนาะ นะครับผมมาเยี่ยมเยียมอ่าเรียกว่ามาเยี่ยมเยียนนักโทษนะครับผมที่อ่าอยู่ใน อ่าเรือนจำหนองปลาไหลนะครับผมวันนี้พี่บุญมีก็เลยไม่ได้ออกไปทำงานเลยนะครับผมควานก็นอนบวมทั้งวันนะครับผมวันนี้ ไม่คิดถึงก็ได้ชินชิโอ้คิดถึงโอ้ยเจเจบอกเจกินอยู่เจบอกเจกินอยู่ใจเย็นสิ เจบอกเจกินอยู่ใจเย็นเย็นสิเจขอกินก่อน งอนแล้ว เจบอกอืมกินก่อนเรื่องกินเรื่องใหญ่ เรียกกินเรียกได้แต่เรียกใช้ห้ามเรียกเขาว่างั้นเจบอก นะครับผมก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีทั้งสามท่านเลยนะครับผมสวัสดีพี่น้องชาวช้างทุกๆท่านด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับ เจ๊บอกกินด้วยคันด้วยเกานะคันนะเนี่ยคันนะคันคันคัน อันนี้ก็เสียงอาจจะไม่เต็มร้อยนะฮะแต่ก็ความ อ่าเรียกว่าความเฮฮายังเท่าเท่าเท่าเดิมนะครับผมเท่าเดิมที่เราเคยเปิดไลฟ์ขายผลไม้กันอยู่นะครับผม คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับ แม่หน่อยแม่หน่อยแม่หน่อยทานข้าวหรือยังจ้าแม่หน่อยจ้า แม่หน่อยทานข้าวหรือยังเนาะแม่ น้องนานาทานข้าวหรือยัง คิดถึงอายบ่อย บ่ได้เดี๋ยวพี่สะใภ้เล่นงาน <laughs> พี่สะใภ้ไม่อยู่นะครับผมพี่สะใภ้ทำงานนะครับผมพอรู้ว่าไม่ได้เปิดไลฟ์เขาก็ไม่เข้ามาส่องหรอก หยอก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  ปกติอยู่แล้วนะครับผมธรรมดาของคุณโสดนะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมเก็บ เรียกว่าอึพี่บุญมีออกก่อนพี่บุญมีอึหน้ากล้องนะ วัน เฮ้ยคนโสดนะครับผมธรรมดาคนโสดคนโสด ยับนะ ใช่ไหมพี่บุญมีเนาะเนาะ เนาะ อ้าว เออจำไว้ไม่คุยด้วยแล้วโป้ง มารักพี่บุญมีแล้ว เห็นแต่เสื้อโอ้ธรรมดานะเขาเรียกว่า คนทำงานตากแดดเนาะดำธรรมดา อย่างนี้เลยน้องแนนาเรียกว่า อ่าอ้วนดำนะครับผมไม่มีใครไม่มีใครมารักหรอกนะมีนอกจากแม่ๆกันทุกๆท่านนะฮะที่จะรักผมเฮ้ยเขิน วันนั้นเราเปิดมาก็เปิดหกโมงเนาะนะครับผมเราปิดไลฟ์อีกทีก็ในในในช่วงค่ำนะครับผมเพราะว่าแม่ๆหลายๆท่านก็ไม่ได้เห็นหน้าพี่บุญมีเลยนะครับอ่าวันนี้ก็เลย มาติดตั้งไฟนะครับผมคือดึงไฟดึงหลอดไฟมาใหม่ อ่าแล้วก็ใช้ อ่าเสาไฟที่ได้เชื่อมมาไว้เนี่ยใส่หลอดไฟแล้วก็เปิดไฟให้กับพี่บุญมีเพื่อที่จะให้กับพ่อพ่อแม่แม่นะครับผมได้เห็นพี่บุญมีในยามค่ำคืนกันในคืนนี้นะครับ งอนเจ๊โป้งเจ๊บอกมารู้เมื่อชี้เจ๊กินก่อนเจ๊หิวเจ๊หิววันนี้เจ๊เจ๊ใช้พลังงานไปเยอะ วันนี้เจ๊วันนี้เจ๊ใช้พลังงานไปเยอะมากเลยวันนี้ ดิ้น เรียกว่าดิ้นไม่หยุดเลยวันนี้ อ่ะ นะฮะก็ เรียกว่าก็วันนี้เจ๊ก็ไม่ได้ไปทำงานนะครับผมพานเองก็ไม่ได้ไปทำงานเช่นกันนะฮะก็ เรียกว่านอนอืดอยู่บ้านนะครับผมนอนอืดอยู่บ้าน ทุกทีนี่เจ๊จะออกทุกวันแต่วันนี้ก็เจ๊ขอลาวันหนึ่งนะฮะให้เจ๊เขาพักผ่อนบ้างนะครับผม ดีนะไม่ต้องขายผลไม้จะได้ไม่เครียดนะครับผมใช่ใช่ นะครับผมดีที่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ขายผลไม้กลัวว่าขายไปแล้วจะขายไม่ได้นะครับผมนั่งเครียด โอ้ยตอนไหนจะได้ตะกร้าแรกเนาะ ก็เรื่องธรรมดาอยู่แล้วน้องแน่นาของการค้าขายนะครับ มันอยากขายได้บ้างไม่ได้บ้างมันมันมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะน้องแน่นา เนาะใช่นะครับผมมันก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผมมันก็เรียกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับผมของการค้าขาย <coughs> ก็จะหวังว่าให้หมดทุกวันก็เป็นไปไม่ได้นะครับผมอ่าสวัสดีนะครับผม อ่าสวัสดีกิฟซี่ยุ้ยแฟมิลี่นะครับผมก็คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับผมที่ผ่านแวะเข้ามาเยี่ยมชมพังบุญมีแล้วนะครับผมก็อย่าลืม แวะเข้าไปเมตตานะครับผมพังกิฟซี่ยุ้ยด้วยนะครับผม อ่าร่วมสมทบทุนนะครับผมคะแนนค่ายานะครับผมอาหารเสริมด้วยนะคะนะครับผมจาก ทางกิฟซี่ยุ้ยนะครับผม สวัสดีนะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ ทั้งสามท่านเลยนะครับผมสวัสดีไปยัง พ่อควานแม่ควานทุกๆท่านเลยนะครับผมสวัสดีนะครับผม วันนี้ก็เปิดมาก็อยากที่จะคุยกับแม่เนาะคิดถึงแม่มากเลยนะครับผมแม่ดวง แม่ดวงแม่ดวงลืมไปแล้วแม่ดวงลืมผมไปแล้ว ใช่ไหมน้องนั่นน่ะแม่คงลืมเราไปแล้วแหละ เพราะเราไม่ได้เปิดหลายวัน เศร้าใจ ลูกชายคนนี้ ขอสัญญาจะเก็บรักษาใจเธอ เสียงอย่างเพราะเพราะอะไรถึงร้อง สวัสดีนะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับผมทั้งสามท่านนะครับผมสวัสดี พ่อควานแม่ควานนะครับผมทุกๆท่านเลยนะครับผมก็แวะเข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะครับผม แม่ลืมลูกๆได้ไงนี่ แม่ไม่เข้ามาหาผมหลายวันแล้วผมไม่ได้เปิดหลายวันแม่คงลืมไปแล้ว ว่าแม่ยังมีลูกชายคนนี้อยู่ <laughs> หยอกๆนะครับผมก็แม่เข้ามาผมก็ดีใจนะครับผมแม่ได้ไปช่วยช่องไหนผมก็ สาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะครับผมก็ถามว่า คิดถึงแม่ไหมนะครับผมก็คิดถึงนะครับผมเป็นห่วงแม่ไหมก็เป็นห่วงนะครับผมกลัว อ่าบางช่องเขาไม่เข้าใจคุณแม่นะครับผม แต่ก็น่าจะเข้าใจกันทุกๆช่องแล้ว นะครับผมว่าได้ข่าวว่าช่วงนี้แม่ก็เข้าศรีสุดาบ่อยมาก นะครับผมก็ร่วมสาธุบุญกับคุณแม่ด้วยนะครับผมที่ท่านได้เข้าไปช่วยเหลือน้องช้างนะครับผมที่ยัง ตกงานอยู่หรือว่าที่ยังเปิดไลฟ์อยู่นะครับผมก็เรียกว่าปีนี้ก็อาจจะเป็นปีสุดท้ายของน้องช้างกันหลายๆเชือกนะครับผม อย่างพังบุญมีก็ไม่ค่อยได้เปิดแล้วนะครับผมแต่ก็มีรูปมีคลิปลงนะครับผมก็ท่านไหนที่ ได้ติดตามพังบุญมีเอาไว้นะครับผมก็จะได้เห็นรูปพี่บุญมีตอนเล่นน้ำแล้วก็คลิปสั้นๆวิดีโอสั้นๆนะครับผมของพี่บุญมีที่ได้เล่นน้ำแบบคลายร้อนนะครับผมคือมุมนั้นผมถ่าย คือผมถ่ายนานมากนะครับผมยอมรับเลยว่ามุม มุมนั้นนี้จะ แคปเอาไว้ในระหว่างที่ถ่ายวิดีโอก็ไม่ได้นะครับผมเพราะว่าภาพไม่ภาพไม่ชัด นะครับผมผมเองเนี่ยก็ต้องแบบตั้งใจถ่ายโอ้กว่าจะถ่ายได้คุณแม่เชื่อไหมว่าผมเนี่ย กดถ่าย สามสี่ รอบนะครับผมกว่าจะได้ ภาพนั้นมา ในช่วงนี้ไม่เห็นแม่ลูก นะนะลูกค้าเยอะหรือเปล่านะผมน่าจะลูกค้าเยอะนะครับผมคุณแม่ก็ท่านน่าจะไม่มีคะแนนด้วยนะครับผมเนื่องเนื่องด้วยคุณแม่ก็ อย่างที่น้องแน่นาเคยทราบคุณแม่ก็ท่านจะมีคะแนนในช่วงของต้นเดือน นะครับผมอ่ะช่วงต้นเดือนนะครับผมช่วงกลางเดือนและปลายเดือนคุณแม่ท่านก็จะไม่มีนะครับผม สวัสดีนะครับผมสวัสดีพายตาคำนะครับผมก็สวัสดีนะครับผมก็คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับผมที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมพังบุญมีแล้วนะครับผมก็อย่าลืมแวะไปเยี่ยมชมนะครับผมพายตาคำด้วยนะครับผมก็ฝากแวะเมตตาด้วยนะครับผม แม่เนี่ยแม่น่าจะงานเยอะนะครับผมหรือ สองอย่างนะครับผมหนึ่งเลยแม่น่าจะงานเยอะ อ่าสองเลยนะครับผมอ่าหลานคุณแม่อาจจะไม่ไม่สบายหรือเปล่านะครับผม แต่ก็อยากที่จะพูดคุยกับแม่ๆอยู่นะฮะพังบุญมีเองก็ยังคิดถึงพ่อๆแม่ๆหลายๆท่านอยู่นะครับผมไม่ใช่ว่า อ่าผมไม่ได้ไลฟ์แล้วก็คือหายไปเลยอะไรไม่ใช่ประมาณนั้น นะครับผมไม่ได้ไลฟ์แล้วก็ ยังยังยังหาวันและเวลามาเปิดไลฟ์อยู่นะฮะ วันนี้ก็ว่างพอดีนะครับผมไม่รู้จะทำอะไรอีโนอีเหนตอนแรกผมจะเปิดตั้งแต่บ่ายสามแล้วแต่ก็เอ๊ะ อ่า กลัว กลัวว่าจะ เรียกว่าอะไรนะ กลัวกลัวกลัวไม่มีใครเข้ามาคุยด้วยก็เลยนั่งทำใจก่อนประมาณ สองชั่วโมงสามชั่วโมงแล้วค่อยมาเปิดนะฮะ ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีนะครับผม ก็ท่านใดที่ผ่านเข้ามาก็เข้ามากดไลค์นะครับผมเป็น อ่ากดไลค์นะครับผมเข้ามาพูดคุยทักทายกันก่อนได้นะครับผมก็ ผมเองก็ฉีดยาแล้วนะครับผมไม่ได้กัดแน่นอนนะครับผมไม่มีกัดนะครับผมเพราะว่าวันอ่า ไปไปไปฉีดยามาแล้วนะผมไม่กัดไม่กัด อ่าสวัสดีนะครับผมโอ้กราบขอบพระคุณนะครับผมกราบขอบพระคุณทั้งห้าไลค์เลยนะครับผมที่แวะเข้ามากดไลค์ให้กับ พังบุญมีนะครับผมกราบขอบพระคุณนะครับผมที่ยังไม่เคยลืมเลือนนะครับผมพังบุญมีนะครับผมน้องช้างเชือกนี้เลยนะครับผมกราบขอบพระคุณนะครับ <coughs> วันนี้เสียงอาจจะเบาๆหน่อยนะฮะแต่ความจริงใจและความรักก็ยังเต็มเปี่ยม ไม่มีใครมาบอกกับผมอีกแล้ว เราคุณพ่อคุณแม่ทานข้าวกันหรือยังเนาะนะครับผมหรือว่าพ่อควานแม่ควานท่านไหนนะครับผม ได้ทานข้าวหรือยังเนาะนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา อ่า หนึ่งทุ่มนะครับผม ทุ่มห้าสิบแล้วนะฮะ ทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับผมก็อย่าลืมทานข้าวนะครับผม ช่วงนี้ก็อากาศร้อน เดี๋ยวว่า ร้อนกว่าประเทศไทยอ่าก็เป็นภูเขาลาวาแล้วนะฮะ ร้อนมากเลยนะฮะ ร้อนจีจีเลย เนาะแล้วพี่บุญมีเนาะ พี่พี่บุญมีบอกมารู้ขอกินก่อน ไม่สนใจกันเลยพี่บุญมี เออสวัสดีนะครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่าน นะครับผมโอ้ยน้องแนนาไปไหนนี่ น้องแนนาหายไปแล้วแน่นอนเลยนี่ไม่มีใครมาคุยกับผมอีกแล้ว ผมอกหักดังเปาะ เนี่ยวันนี้พี่บุญมีก็สร้างวีรกรรมอีกแล้วนะครับผมเมื่อตอนหัวค่ำนะครับผม ท่อน้ำอยู่ดีๆนะครับผมพี่บุญมีก็ดึงไปหักไปเหยียบเล่นหมดเลยนี่โอ้ยผมละปวดกระบาลแทนพี่บุญมีมากเลย นะครับผมเพิ่งซ่อมไปเมื่อ อ่าปีที่แล้วนะครับผมปีนี้เปิดมาก็ได้ซ่อมอีกแล้วนะฮะ หนักใจแทนพี่บุญมีมากเลยนะครับผม สวัสดีนะครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะครับผมสวัสดีนะครับ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะครับผมที่ เข้ามาแล้วนะครับผมก็กราบขอบพระคุณนะครับผม ก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับผมก็เข้ามาพูดคุยนะครับผมก็เข้ามาทักทายกันก่อนได้นะฮะ ตัวผมเองก็ไม่กัดนะครับผมฉีดยาแล้วนะครับผม ก็ อ่าประมาณสักสองทุ่มนะครับผมก็จะลงไลฟ์นะครับผมอ่าก็ เพราะว่า ตามจริงก็อยากจะอยู่ดึกนะครับผมแต่ก็ต้องดูสถานการณ์นะครับผมว่าถ้าไม่มีใครอ่าเรียกว่าไม่มีคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะครับผมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับผมก็ อาจจะลงไลฟ์เลยนะครับผมเพราะว่า เงียบเหงา <laughs> ขนาดเปิดเล่นๆก็ยังเงียบเหงานะครับผมถ้าผมเปิดไลฟ์ขายผลไม้มานี่โอ้ยิ่งกว่าเงียบอีกนะฮะ นะครับผมก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะครับผม คุณพ่อก็แวะเข้ามาพูดคุยทักทายกันก่อนได้นะครับผมสร้างรอยยิ้มสร้างความสนุกสนาน นะครับผม เรียกว่าคืนความสุขให้กับพ่อพ่อแม่แม่กันนะฮะวันนี้ เฮฮานะครับผมเฮฮา ขอเพียงแค่คุณแม่เม้นมานะครับผมเนี่ยในใจผมก็มีรอยยิ้มแล้วนะฮะ นะครับผมกราบขอบพระคุณนะครับผมกราบขอบพระคุณทั้งเจ็ดไลค์เลยนะครับผมที่กดไลค์กับพังบุญมีนะครับผม ไหนพี่บุญมีครับแม่ก่อนครับผม เมื่อมือเฉียงแล้วครับผมมาแล้ว นี่ครับช่วยๆเอาช่วยๆยกมือขึ้นด้วย นะครับช่วยๆก่อนช่วยหนึ่งที ครับผม ครับผมครับดีๆบ่าลูกพี่ ครับดีๆครับผม เทพบุตรเสียงเสือ อ่า